สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีโปรโมชั่นดีๆ ลดราคามาฝากด้วยกันถึง 3 รายการค่ะ มียันมา 51 แรง และอิเซกิ 54 แรงค่ะ และคูโบต้า 40 แรงค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะไปดูรอบๆคันคันแรกกันเลยค่ะ ค่ะมาดูคันแรกของเราค่ะ คันแรกของเรานะคะ ยันมา 51 แรงม้าค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ยันมา YM 351A ค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ และมีโปรโมชั่นสุดพิเศษลดราคานะคะ มาฝาก FC นะคะวันนี้ ค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ เอกสารเล่มชุดโอนครบค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ หลังคาใหม่จากทางร้านค่ะ ระบบไฟนะคะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอานค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ ส่วนผานหลังค่ะเป็นผาน5 x 24ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านนะคะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา 51 แรงม้านะคะ มีโปรโมชั่นลดราคานะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ รถคันนี้นะคะ พรเพ็ญได้รีวิวให้ดูแล้วนะคะ ในคลิปเดิมค่ะ ในช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor ค่ะ วันนี้พรเพ็ญมีโปรโมชั่นลดราคามาฝากนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ 2,944 ค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้านะคะ สนใจค่ะสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีโปรโมชั่นลดราคาสุดพิเศษค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคานะคะ 305,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 305,000 บาทค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะพาทดสอบการใช้งานให้ดูหลังคลิปนะคะ ขอไปดูโปรโมชั่นคันอื่นก่อนนะคะ 305,000 บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ YM351A ค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ สำหรับ FC นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหานะคะ รถคันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆค่ะ 305,000 บาทค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ คันนี้ค่ะ อิเซกิ NT 554 ค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะ ทางร้านค่ะยินดีให้บริการค่ะ สามารถมาเลือกชมได้นะคะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานตราช้างค่ะ ผาน6ค่ะ ข้างหลังสวยๆเลยค่ะ สะอาดสะอาดนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา อิเซกิ NT 554 ค่ะ ที่ร้าน PC Tractor มีให้เลือกนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 3,085 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ คันนี้ค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะ อิเซกิ NT 554 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เหลือเพียง 275,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 275,000 บาทค่ะ สนใจโทรสอบถามได้ค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะรีวิวการใช้งานให้ดูท้ายคลิปนะคะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ คันนี้ค่ะคูโบต้า L4018 ค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ เบาะเดิมนะคะ ก็มี 1 จุดนะคะ ที่ขาดค่ะ หลังคาไม่มีรอยรั่วรอยแตกนะคะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานตาช้างค่ะ ผาน5ใบ22ค่ะ ข้างหลังสวยๆค่ะ สะอาดสะอานค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะคูโบต้า 40 แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ค่ะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 2,237 ชั่วโมงค่ะ 2,237 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สีสันเดิมนะคะที่ยังสวยงามอยู่ค่ะ ค่ะร้านเราค่ะร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่สะดวกนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะ ร้านเรานะคะขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะ ราคาค่ะ 35,000 บาทค่ะย้ำค่ะ 35,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะพาทดสอบการใช้งานให้ดูนะคะ เดินหน้าถอยหลังทั้ง 3 คันนี้ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถทั้ง 3 คันนะคะ มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษค่ะ คันแรกนะคะคูโบต้า LC018 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคาสุดพิเศษค่ะ 305,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 305,000 บาทค่ะ ค่ะ ส่วนคันนี้ค่ะ อิเซกิ NT 554 ค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผ่านหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เหลือเพียง 275,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 575,000 บาทค่ะ ส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะ ค่ะมาดูคันนี้ค่ะ ยันมา YM 351A ค่ะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เหลือเพียง 35,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 35,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะร้านเราขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ